ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
28ครับ
คุณนนท์อยากปรึกษาเรื่องอะไรครับวันนี้
ครับ มันจะผิดไหมอ่ะพี่ถ้าผมจะไม่ให้โอกาสใครเลยเพื่อรอคนคนหนึ่งกลับมาครับ
อืม จี๊ดอยู่นะ จี๊ดอยู่นะ ไหนเล่า detail ให้ฟังหน่อยครับ
ผมเพิ่งโดนแฟนบอกเลิกได้ประมาณ1 เดือนครับ
อืม เขานอกใจเราเหรอ
ใช่ครับผมกับแฟนเราคบกันมา6
อืม
ปีครับแล้วช่วงเมื่อน่าจะประมาณครึ่งปีครับแฟนผมเขาได้เล่นเกมเกมหนึ่งแล้วเหมือนเอาใจลงไปเล่นในเกมครับ
ครับ ซึ่งไอ้เกมนี้มันทำให้เรามีโอกาสได้เจอคนอื่นๆ ซึ่งมีโอกาสทำให้เขานอกใจได้ถูกปะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่ว่าผมเชื่อใจและผมไว้ใจและผมปล่อยให้เขาอยู่กับเกมมากเกินไปครับ
แล้วสุดท้ายเป็นไง
เราก็เดือนที่แล้วเขาขอ
อืม
ยุติความสัมพันธ์เพราะเขาให้เหตุผลมาว่าเขารู้สึกอิ่มตัวครับ
อืม
เขาบอกว่าผมละเลยหน้าที่ผมไม่ค่อยเติมรักไม่ค่อยเติมหวานให้กับเขา
อืม
ทั้งๆที่ผมก็โฟกัสอนาคตทุกอย่างกับเขามาตลอดพยายามอยากให้เขาสบายไม่อยากให้เขาต้องแบบมาลำบากอะครับ
อืม
จนผมมาเห็นแชทในโทรศัพท์ว่าเขามีอีกคนหนึ่งรออยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วผมก็ทักไปหาคนนั้นเขาบอกว่า
อืม
มีรุ่นพี่อีกคนแนะนำมาว่าคนนี้โสดเขาก็ลองคุยกันตั้งแต่เดือนมกราแล้วทีเนี้ยผมก็เลยไปพูดกับเขาว่าคุณไม่รู้หรอว่าเขาแบบมีลูกมีอะไรแล้วนะทำไมแบบคุณยังทำอะไรอย่างนี้ฝั่งนั้นเขาก็คุยดีนะครับเขาบอกมาว่าเขาไม่รู้จริงๆเขาก็เลยบอกว่างั้นผมตัดความสัมพันธ์ให้เลยละกัน
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเรายังไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันเราแค่คุยกันในเกมไม่เคยนัดเจอกัน
อืม ก็เลยใจอ่อนใช่ไหม เหมือนจะยอมได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมยอมทิ้งทุกอย่างที่มันผ่านมาได้หมดเพื่อคำว่าครอบครัวพี่ผมอยากให้ครอบครัวผมมันยังอยู่ครบอ่ะผมก็ไม่อยากให้ตัวเล็กของผมต้องขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปอ่ะ
ครับ อืม แล้วเขายินดีจะปรับปรุงตัวไหม ได้คุยกับเขายัง เขาว่าไงบ้าง
ตอนนี้เขายังใจแข็งอยู่ครับ ซึ่งตอนเนี้ยเขากลับไปอยู่บ้านแล้วครับแต่ว่า
ทั้ง อืม
บ้านเขาอ่ะผมก็ยังกลับไปได้ตลอดเพราะว่าลูกผมอยู่ที่นั่นแม่เขาเป็นคนเลี้ยงให้ก็ยังกลับไปเจอหน้าไปอะไรเขานะครับแต่คือเขาจะไม่คุยกับเราเลย
ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาควรจะเป็นฝ่ายมาขอโทษขอโอกาสด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเราต้องเป็นฝ่ายไปตามเขาเฉย
ใช่ครับแต่กลายเป็นผมขอโอกาสให้เขากลับมาผมก็เลยแบบอยากรู้ว่า
ไงเป็นอย่างนั้นได้
มันจะผิดมากไหมอะพี่ถ้าผมจะไม่ให้โอกาสคนใหม่เลยเพื่อรอเขาคนเดียว
โคตรจะผิดเลยแหละ การที่เราถูกทำร้ายแบบนี้ แล้วเรายังคงยืนยันที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาจะทำร้ายเราต่อ ผมรู้สึกว่านี่คือการไม่รักตัวเองมากๆ สุดท้ายแล้วอะกลับไปคบกันเพราะเจ้าตัวเล็ก แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอวันหนึ่งเขาก็จะไป แล้ววันหนึ่งก็ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ และเจ้าตัวเล็กก็จะเห็นอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเจ้าตัวเล็กจะมีชีวิตยังไง เติบโตมาในครอบครัวแบบไหน ผมว่าสิ่งนี้สำคัญกว่าการเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกครบนะ เคยเห็นคนที่มีครอบครัวพ่อแม่ลูกครบแล้วลูกไม่อบอุ่นไหม
ผม
เยอะแยะครับ และเคยเห็นเด็กที่ไม่ได้มีพ่อแม่ลูกครบ แต่เติบโตมาเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ เป็นเด็กที่คิดเป็นทำในสิ่งที่ถูกต้องไหม เยอะแยะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอย่ายึดติดแค่ว่าต้องเป็นพ่อแม่ลูกเท่านั้นมันถึงจะ perfect มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป สิ่งที่สำคัญคือความรักที่มีให้ลูก การสั่งสอนที่มีให้ลูก สิ่งที่ทำให้ลูกเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้ามีพ่อคนเดียวแล้วสามารถให้ความรักกับลูกได้เต็มที่ได้
เพราะว่า
ลูกรู้สึกเติมเต็มได้ มันก็เพียงพอได้
ผมบอกเขาแล้วนะว่านับจากวันเนี้ยวันที่เธอไปจากเขาอ่ะเขามีระยะเวลาให้เธอแค่3 ปีนะแล้วเขาจะกลับไปทำธุรกิจของเขาที่บ้านนะเขาจะเอาทั้งลูกแล้วก็แม่เธอไปอยู่ด้วยเขาไม่ขออยู่ที่นี่แล้ว
เขาว่าไง
เขาก็ไม่พูดอะไรครับเขาก็ได้แค่เงียบ
ไม่เปลี่ยนหรอก3 ปีเสียเวลาเราเปล่าๆแล้วมีอะไรมาทำให้เราคิดว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งที่คำพูดการกระทำตอนนี้คือเขามั่นใจว่าเขาไม่เปลี่ยน
บางที มัน
มันไม่มีเหตุผลอะไรมา support เลยคือคุณนนท์นี่ความรักบังตาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยจริงไหม
มัน น่าจะอย่างนั้นครับพี่
จริงไหมแล้ววันหนึ่งนะสมมตินะเขาออกไปใช้ชีวิตเขาใช่ไหมแล้วเขาไปเจอคนหักอกมาเจอผู้ชายเร็วๆมาอย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาก็จะนึกถึงเรากลับมาหาเราแล้วพอวันหนึ่งเขาเจอผู้ชายเขารู้สึกว่าดีกว่าปุ๊บเขาก็จะไปแล้วก็จะอกหักอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเขารู้ว่าคนคนนี้เหมือนของตายสำหรับเขาอะจะไปใช้ชีวิตยังไงกลับมาก็รอเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเป็นคนที่มีค่าครับคนจะไม่กล้าทำอะไรแบบนี้กับเราถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองตอนนี้คุณนนท์ต้องเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองก่อนเพื่อให้ลูกแบบมีพ่อที่มีความสุข
ผมก็มั่นใจได้เต็มร้อยว่าผมสามารถดูแลและรักลูกได้มากกว่าเขาแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่วันที่เขากลับไปอยู่บ้านจนถึงทุกวันเนี้ยแม่เขาโทรมาบอกผมว่าเขาไม่เคยลงมาเล่นหรือลงมาหาลูกเลย
อันนี้ผมรู้สึกว่าเราเอามาดูเองดีกว่าเพราะวันหนึ่งเกิดลูกเราอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเรายังสามารถทำให้เขาเรียกว่าอยู่ในร่องในรอยได้จะได้ไม่ต้องไปโทษใครว่าแม่งเอ้ยมันนั้นรู้งี้เอามาดูแลเองดีกว่าเพราะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าให้ลูกอยู่กับคนที่มีคนรักเขาหลายๆคนดีกว่าให้อยู่ตรงนั้นแล้วมีแต่ยายที่รักเขาแล้วแม่เขาก็ไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นถ้าลูกได้ความรักที่เต็มที่ต่อให้ไม่ต้องมีแม่ลูกก็เป็นคนที่ไม่ขาดได้เป็นคนที่เติมเต็มได้
ผมกลัวอย่างเดียวว่าสมมติถ้าวันหนึ่งผมตัดใจจากเขาได้แล้วแล้วผมมีคนใหม่แล้วอะผมจะมั่นใจได้ไงว่าแบบคนใหม่เขาจะรักลูกผมจริงๆหรือเปล่า
ถ้าไม่มีใครที่สามารถเปิดใจรักลูกเราได้อะจะเอาแค่เราแล้วก็ไม่เอาลูกเราอะเราก็ไม่เอาไงเราก็ต้องมาเซตกับคนคนนี้ว่าเฮ้ยในอนาคตถ้ามีคนเข้ามาอยู่ในชีวิตเราอะอันดับแรกต้องรักลูกเราถ้าไม่รักลูกเราต่อให้สวยแค่ไหนเราอินแค่ไหนเรารักแค่ไหนเราก็ไม่เอานี่คือมาตรฐานที่เราตั้งไว้นึกออกปะ
อ่า ได้ครับ
เนาะโชคดีครับคุณนนท์ยังไง feedback กลับมานะครับ
ครับได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะกับรายการ The Love Radio นะครับทุกวันอังคารพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับเจอกันได้ปรึกษาหน้าไมค์กันได้ตลอดเลยผม Chong Charis ครับ